สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีควันหลงจากความสำเร็จของนักกีฬาไทยในต่างแดน ที่เชื่อว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนได้ไม่น้อยมาเก็บตกเล่าสู่กันฟัง นั่นก็คือเรื่องราวของนักกอล์ฟสาวชาวไทยวัยเพียง สิบเก้า ปีอย่างโปรพราว ชเนตตี วรรณแสน ที่สร้างเซอร์ไพรส์สะเทือนวงการกอล์ฟโลกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เมื่อเธอสามารถระเบิดฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมในการแข่งขันกอล์ฟหญิงในรายการ แอล พี จี เอ Portland Classic ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยการทำไปได้ถึง ยี่สิบหก อันเดอร์พาร์จาก สี่ วัน คว้าแชมป์รายการนี้ไปครองได้อย่างสง่างาม ด้วยคะแนนที่ห่างจากอันดับที่ สอง ถึง สี่ สโตรก พร้อมกับรับเงินรางวัลไปกว่า สองแสน ดอลลาร์ อันเป็นเงินรางวัลสูงสุดที่เธอได้รับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ เธอทำเงินสะสมตลอดฤดูกาลนี้มาได้เพียง สี่พัน กว่าดอลลาร์เท่านั้น ซึ่งนอกเหนือจากนี้แล้ว ความสำเร็จในครั้งนี้ก็ได้ทำให้เธอกลายเป็นนักกอล์ฟไทยคนที่ เจ็ด ที่สามารถไปถึงแชมป์ในรายการระดับ แอล พี จี เอ ทัวร์ได้ พร้อมทั้งสร้างสถิติเป็นอีกหนึ่งนักกอล์ฟสาวดาวรุ่งที่สามารถคว้าแชมป์แรกของตัวเองได้ในปีแรกที่ลงแข่งขันในฐานะของ rookie ที่ส่งผลให้เธอคว้า tour card การันตีการได้ลงเล่นใน แอล พี จี เอ ไปอีก สอง ปีทันที พร้อมทั้งขยับอันดับจากเกือบที่ สี่ร้อย ของโลกมาอยู่ในอันดับที่ ห้าสิบสอง ของโลกได้ ทั้งที่ก่อนหน้านี้เธอมีความเสี่ยงสูงเลยที่จะต้องกลับไปเล่นในคิวสคูลเพื่อคัดตัวกลับมาเล่นใน แอล พี จี เอ ทัวร์อีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตาม สิ่งที่มันได้ทำให้แฟนกอล์ฟทั่วโลกหลายๆคนต้องทึ่งกันเป็นพิเศษในความสำเร็จในครั้งนี้ของเธอก็คือ เธอสามารถทำมันได้หลังจากที่ไม่ผ่านตัดตัวมาถึง เก้า รายการติดในหลายทัวร์นาเมนต์ก่อนหน้านี้ อันหมายความว่าเธอลงทุนไปแข่งขันโดยแทบไม่ได้รับเงินรางวัลกลับคืนมาเลย ซึ่งตรงนี้ตัวเธอเองก็ได้ให้สัมภาษณ์ทั้งน้ำตาถึงสิ่งเหล่านี้หลังการคว้าแชมป์ในครั้งนี้ของเธอด้วยว่า ก่อนหน้านี้เธอโดนตัดตัวมาถึง เก้า รายการติด และเธอก็ทำงานอย่างหนักเพื่อให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้น และในตอนนี้มันก็ได้เกิดขึ้นมาจริงๆแล้ว แต่ก็แน่นอนว่าการพุ่งพรวดขึ้นมาคว้าแชมป์ได้หลังจากความล้มเหลวอย่างต่อเนื่องมาหลายรายการติดแบบนี้ ก็อาจจะมีข้อระหาในใจของหลายๆคนอยู่บ้างว่า นี่มันเป็นความบังเอิญ เป็นเรื่องที่ฟลุกหรือว่าเป็น one time wonder หรือเปล่า แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อลองมองดูลึกๆถึงรายละเอียดในการเล่นของเธอแล้ว ต้องบอกเลยครับว่าสาวน้อยคนนี้มีองค์ประกอบที่ดีพอที่จะก้าวขึ้นมาอยู่ในจุดนี้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเล่นที่เยือกเย็นเกินวัยในวันสุดท้าย ที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนกอล์ฟทั่วโลกที่ได้ชมกันเป็นอย่างมาก ซึ่งจากการคว้าแชมป์ได้หลังจากความล้มเหลวแบบต่อเนื่องในการเล่นอาชีพในปีแรกได้แบบนี้ ก็ทำให้เธอได้รับคำชื่นชมในเรื่องความมุมานะอุตสาหะ และก็การไม่ยอมแพ้มากเป็นพิเศษ โดยแฟนกอล์ฟทั่วโลกได้พูดถึงเธอหลังความสำเร็จในครั้งนี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นจากพวกเขากันดูครับ โดยแฟนกอล์ฟคนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์ถึงการคว้าแชมป์ได้ในครั้งนี้ของเธอแบบไม่อยากจะเชื่อว่า นั่นมันบ้ามาก มันมีสักกี่ครั้งที่ผู้เล่นในทัวร์หลักแบบนี้โดนตัดตัวหลายครั้งขนาดนั้นแล้วสามารถกลับมาคว้าแชมป์ได้ ซึ่งจากตรงนี้ก็มีคนต่อมาที่ได้มาคอมเมนต์ว่า นั่นละมันคือกอล์ฟเมื่อคุณยังคงสู้ต่อไป คุณก็จะได้รับชัยชนะ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้ต่อไปอีกด้วยว่า มันก็เหมือนกับหลายสิ่งในชีวิตของเรานั่นแหละที่เรานั้นไม่ได้ถูกเลือกว่าทุกสิ่งมันจะ work ตามที่เราตั้งใจอยู่เสมอ แต่เมื่อมันถึงเวลาของคุณ มันก็คือเวลาของคุณ ยินดีด้วย ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็มองถึงปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จของเธอในครั้งนี้ว่า มันคือความภาคเพียร ความอดทน และก็ความเชื่อมั่นในตัวของตนเอง ซึ่งคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ต่อไปอีกด้วยว่า มันไม่มีสิ่งที่มีค่าใดที่ได้มาโดยไม่ต้องเสียสละแล้วก็ใช้ความกล้าหาญหรอก เธอพ่ายแพ้แต่ว่าใช้มันเพื่อให้มันดีขึ้น ความเชื่อในตัวคุณเองมันคือกุญแจสำคัญในการไปสู่ความสำเร็จในท้ายที่สุด ส่วนแฟนกอล์ฟคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงการก้าวข้ามอุปสรรคจนคว้าแชมป์ได้ในครั้งนี้ของสาวไทยเราว่า ถ้าคุณไม่ประสบความสำเร็จในตอนแรก คุณก็แค่พยายาม พยายามและก็พยายามอีกครั้ง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคอมเมนต์นี้เขาได้พิมพ์คำว่าพยายามไม่ถึง เก้า ครั้งเลยนะครับ เพื่อที่จะสื่อให้เห็นถึงความล้มเหลว เก้า ครั้งก่อนหน้านี้ของโปรพราวก่อนที่จะได้รับความสำเร็จ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองไปถึงคุณค่าจากการคว้าแชมป์ได้ในครั้งนี้ของสาวไทยเราว่า นี่มันจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนที่กำลังพยายามเปิดประตูสู่ความสำเร็จทั้งหมด ในตอนนี้ฉันได้ยินเพียงแค่เสียงของนักกอล์ฟรุ่นเยาว์ที่บอกกันว่า ฉันต้องการเป็นดั่ง Wannasean ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากล่าวชื่นชมไปถึงการเล่นที่ยอดเยี่ยมของเธอว่า เธอเล่นรอบสุดท้ายได้อย่างน่าทึ่งมาก เป็นชัยชนะใน แอลพี จี เอ ครั้งแรกที่มันดูปราศจากความเครียดในแบบที่ฉันเองก็เพิ่งเคยได้เห็น หญิงสาวคนนี้มีความเป็นธรรมชาติ แม้ว่าเธอจะพลาดในการตัดตัวมาถึง เก้า ครั้งก่อนหน้านี้ ที่คนต่อมาก็ได้มองถึงเธอต่อไปด้วยว่า Chanettee เนี่ยเล่นอย่างกับซ้อมอยู่กับเพื่อนเลย เธอดูผ่อนคลายมากและก็ดูไร้ความกดดัน ทั้งที่เล่นเพื่อเงินรางวัลที่ค่อนข้างเยอะและก็ตำแหน่งแชมป์ ขอแสดงความยินดีด้วยกับชัยชนะของคุณ มันเป็นการเล่นกอล์ฟรอบที่ยอดเยี่ยมมาก ส่วนคนต่อมานี่ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงการตีที่แม่นยำจนแซงขึ้นนำแบบม้วนเดียวจบในการเล่นวันสุดท้ายของเธอว่า นานๆครั้งนะ ที่เราจะได้เห็นเกมกอล์ฟที่ควบคุมได้เหมือนระบบ Cruise Control ในการเล่นวันสุดท้ายแบบนี้ การเล่นรอบนี้ของเธอมันน่าทึ่งมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการที่เธอมาจากรอบคัดเลือกตั้งแต่ในวันจันทร์ ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็ได้มาชื่นชมสาวไทยของเราด้วยความทึ่งถึงผลงานในวันสุดท้ายของเธอที่สามารถทำไปได้ถึง เก้า อันเดอร์ จนนำไปสู่การคว้าแชมป์ในท้ายที่สุดด้วยว่า ว้าว สกอร์ หกสิบสาม จากสาวอายุ สิบเก้า ที่มาจากรอบคัดเลือกในวันจันทร์ นั่นมันน่าอัศจรรย์มาก ในขณะที่คนต่อมาก็มองความสำเร็จแบบสุดเซอร์ไพรส์ในครั้งนี้ของเธอว่า มันช่างเป็นเรื่องราวที่ดีเลย จากรอบคัดเลือกวันจันทร์สู่ผู้ชนะ แอล พี จี เอ ทัวร์ ยินดีด้วย Chanettee ส่วนคนต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งแฟนกอล์ฟที่ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมในเรื่อง mentality ของสาวไทยเราว่า เธอเล่นได้อย่างกับการซ้อมปกติโดยไม่มีแรงกดดันเลย สามารถควบคุมจิตใจได้ดีมาก ซึ่งจากตรงนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวด้วยว่า ผมเนี่ยไม่ต้องการโค้ชในการสวิงของเธอ แต่ผมต้องการโค้ชเรื่องสภาพจิตใจของเธอ มันดีขนาดนั้นได้อย่างไร ส่วนแฟนกอล์ฟคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองถึงการเล่นที่ดูเหมือนไม่ได้แบกรับความกดดันนักของโปรพราวว่า ของขวัญจากการเป็นผู้เล่นที่อายุน้อย มันก็คือการเล่นที่ไม่มีความกังวลและก็เคร่งเครียด ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความเซอร์ไพรส์ถึงแชมป์นี้ของเธอว่า ว้าว ฉันเองเพิ่งเคยเห็นชื่อของเธอเป็นครั้งแรก และเธอก็สามารถทำมันได้เลย ที่คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงเธอต่อไปว่า ไม่โกหกเลยนะ ตอนเห็นเธอใน thumbnail เป็นครั้งแรก ฉันคิดว่าเธอนั้นเป็นแพตตี้ทวัฒนกิจ พวกเขาคงจะต้องมีอะคาเดมี่กอล์ฟที่มันยอดเยี่ยมมากเลยในประเทศไทย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงนักกอล์ฟไทยของเราไปอีกด้วยว่า ยินดีด้วยกับอีกหนึ่งชัยชนะของไทย ดีใจที่ได้เห็นประเทศไทยสามารถสร้างนักกอล์ฟหญิงที่ยอดเยี่ยมที่สามารถมาแข่งขันในเวทีโลกและก็สามารถคว้าแชมป์ได้ ส่วนแฟนกอล์ฟคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองไปถึงผลงานในอนาคตของเธอว่า ผมมีความรู้สึกว่าเราจะต้องได้เห็นอะไรอีกมากมายเลยจากเธอ ที่ก็เช่นเดียวกันกับคนต่อมาที่ก็กล่าวว่า ฉันคิดว่าเราจะได้เห็นชัยชนะจากเธออีกมาก นั่นมันน่าประทับใจเลย ยินดีกับมิส Wannasean ด้วย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาชื่นชมไปถึง skill ในการเล่นของเธอว่า เธอนั้นมีการตีบอลที่มันน่าทึ่งที่สุดเท่าที่ฉันได้เคยเห็นมาเลย อะดรีนาลีนของเธอมันพลุ่งพล่านในหลุมที่ สิบแปด วงสวิงของเธอมันยอดเยี่ยมมาก หวังว่านี่มันจะไม่ใช่ความสำเร็จเพียงครั้งเดียวของเธอ ที่ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มองถึงศักยภาพของเธอด้วยว่า การตีของเธอมันมีความแม่นยำที่น่าทึ่งอย่างยิ่ง ฉันไม่เคยเห็นการสวิงดั่งบทกวีแบบนี้ที่มันไปที่ศูนย์กลางตลอดทั้งวันเลย น่าอัศจรรย์ ขอแสดงความยินดีด้วย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ชื่นชมการเล่นของโปรพราวต่อไปอีกด้วยว่า นั่นมันเป็นคุณภาพระดับสตาร์เลย ดีใจที่ได้ชมการเล่นของเด็กสาวที่มีความเยือกเย็นแบบนั้น เก็บแคดดี้คนนี้เอาไว้นะ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ก็ได้มาแสดงมุมมองถึงการคว้าแชมป์ได้ในครั้งนี้ของสาวน้อยชาวไทยของเราว่า เธอเหมาะสมที่จะได้รับมันแล้ว ประโยคที่ฉันชื่นชอบจากเธอก็คือ ฉันไม่ยอมแพ้และทำมันต่อไป ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องราวความสำเร็จของสาวไทยในต่างแดน และก็มุมมองจากแฟนกอล์ฟนานาชาติที่มีต่อความสำเร็จของเธอในครั้งนี้ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ ก็หวังว่าเรื่องราวนี้จะสามารถเป็นแรงบันดาลใจดีๆกับการใช้ชีวิตในแง่มุมต่างๆของใครหลายๆคนได้ไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะไม่ว่าชีวิตของคุณจะเจอกับอุปสรรคใดๆจงจดจำเอาไว้ว่าความพยายามและความมุมานะมันไม่เคยทำร้ายใครดูสาวน้อยคนนี้ไว้เป็นแรงบันดาลใจกันครับตราบใดที่คุณล้มแต่ยังไม่เลิกมันก็จะยังมีวันที่คุณจะสามารถประสบความสำเร็จได้แบบนี้เช่นกัน แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ